สมัยก่อนเขาเป็นยังไงนะเรือเป็นยังไงนะอ่ะออกมาดูดิ ว้าว เป็นเรือไม้น้องเพิร์ธเคยนั่ง ดูดิพอดูดิ <laughs> เพิร์ธชุดแม่เท่ไหมขอบคุณค่ะ เฮ้ยนั่นไงเส้นมาแล้วโอ้ ดีด็อกดีด็อกเพิร์ธช่วยป๊าป๊าก่อนเร็วเครื่องบินไม่เครื่องบินไม่เสร็จแล้วงานนี้รถไฟชนกันแล้วรถไฟชนกันแล้ว
ไปทางไหน อ่ะอ่ะเขียนมาเลย
ไปแล้วค่ะนู่นไปแล้วมาเลยเพิ่มมาเลย อ่าไหลลงมาเลยครับ ส่งตัวด้วยอู้เก่งมาก ว้าวเก่งมาก ขนาดผู้ใหญ่อย่างเรายังแยกผิดเลยนะคะตอนนี้ <laughs> อาหารอาหารสีอะไรดีครับ โอ้โหเก่งมาก นี่ต่อไปไปที่อาคารใหม่เลยนะคะอาคารยูนิลิเวอร์ค่ะนี่ทางเข้าสวยมาก นี่ไงติดนะครับแต่ป๊าป๊ากับลูกไม่ติดนะครับ <laughs> แม่เข้ามาแล้วป๊าป๊ากับลูกเข้าไม่ได้เพิร์ธพี่ช้างอ่ะเพิร์ธนำทางสิอุ้ยสวยมากเลยมีรอยเท้าพี่ช้างอยู่ที่พื้นด้วยนะ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของ กรุงเทพ ไปไหนเราลองเดินดูซิว่ามีอะไรบ้างเฮ้ยเพิร์ธมีอาหารติดอยู่ที่กำแพงด้วย หมูเต๊ะหมูเต๊ะ หมูสะเต๊ะครัวซอง เพิร์ธนี่ตู้อะไรอะเครื่องซักผ้าเหรอ เหมือนเครื่องซักผ้าเลยนะเพิร์ธ
เราดันขึ้นนะครับ จะเป็นการย้อนเวลากลับไปในอดีตนะครับ
อ๋อ
เมื่อเราดันลงนะครับ จะกลับมาที่ปัจจุบันนะครับ
อืมสมัยก่อนเขาเป็นยังไงนะเรือเป็นยังไงนะอ่ะออกมาดูดิ ว้าว เป็นเรือไม้น้องเพิร์ธเคยนั่งไหมแบบนี้เรือไม้ที่พายพายอ่ะใครพาย ใครพายเรือ แม่ อ่ะเพิร์ธเห็นรูปมือตัวเองไหมโยกให้โดนโยกให้โดนกล้องทางนี้หน่อย อ่ะให้ป๊าป๊าถ่ายเอาอะไรชุดอะไรดีอุ้ยป๊าป๊าชุดอะไรน้องเพิร์ธ มาดูป๊าป๊าดิ ป๊าป๊าเลยชุดไทยเลือกชุดดิ ค้างไว้โอเคเอาป๊าป๊าเอาเลือกชุดให้ลูกสิ อ่ะรอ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 เดี๋ยวรอดิว่าน้องเพิร์ธจะได้ใส่ชุดไหมหรือว่าจะเป็นป๊าป๊าอีกแล้ว อ่ะทำไมมันมาติดที่แม่นะเข้าไปตรงกลางเลยครับเออ ติดไหม ดูดิพอดูดิ <laughs> เพิร์ธ ชุดแม่เท่ไหม ขอบคุณค่ะ ข้างในเหมือนโรงหนังเลยลองเดินเข้าไปสิ ว้าวโหมีจอเต็มเลย
แค่เปลี่ยนความคิดก็ช่วยเมืองและโลกของเราให้สวยงาม
ว้า ว ไปเพิร์ดนำแม่ไปเลย
แน่อยู่
โหสวยมาก
ตลอดไป
ไปไปไปนำทางไปเลยโอ้โหคึกคึกคึกโอ้โหเพลงมันมัน โอ้โหเพิร์ดสวยมากเลยอะ น้องเพิร์ธครับเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนขี่จักรยานขาไถกันไหมตอนนี้นะคะก็คือเรารอเวลาบ่ายโมงห้าสิบห้าจะต้องมาลงทะเบียนก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมเนี่ยล่วงหน้าห้านาทีซึ่งกิจกรรมมีทั้งหมดสามอย่างก็คือมี โฟร์ ดี มี
เลโก้
โรงภาพยนตร์โรงภาพยนตร์ โฟร์ ดี ก็คือเขาบอกว่าสนุกเหมือนกันนะ
เลโก้ เลโก้
มีเลโก้แล้วก็มีจักรยานขาไถซึ่งรอบแรกน้องเพิร์ธเลือก
เลโก้
เลโก้ค่ะตึกยูนิลิเวอร์นะคะจะมีทั้งหมดสามชั้นชั้นแรกเนี่ยก็คือจะเป็นมี โฟร์ ดี Cinema จะอยู่ชั้นล่างนะคะ นี่ข้างหลังนี้ข้างบนก็จะเป็นเมืองในอนาคตต่างๆนะคะแล้วก็ชั้นสามเนี่ยก็คือจะเป็นเอ่อตัวจักรยานขาไถแล้วก็ที่เป็นเลโก้ห้องเลโก้นะคะนี่อันนี้พลังงานโลกแห่งโลกอนาคต ไปดูแล้ว เพิร์ธครับน้องเพิร์ธรู้จักไหมว่าอันนี้คือแผงอะไรครับ
เหลือ
โซลาร์เซลล์ โห ใครขายโซลาร์เซลล์
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า <laughs> แอบ tie-in เล็กๆไป อันนี้จะเป็นโซนที่เป็นพลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ นี่หรือว่าเป็นโซนที่เรียกว่า Solar Energy นี่เขามีจออธิบายด้านบนนะทุกคนจะต้องนอนดู <laughs> พูดเล่นก็คือนั่งดูได้นะคะก็คือจะมีเก้าอี้ตรงนี้ อ่ะนั่งดูนะทุกคนถ้าอยากจะดูต้องนั่งนะคะเพราะว่า มันอยู่สูงนะเขาจะฉายภาพจากด้านบนอ่ะเดี๋ยวเรานั่งข้างล่างกันนะทุกคนนั่งตรงนี้นะ อ่ะแม่นั่งตรงนี้นี่แล้วอุ้ย <laughs> จะล้มแล้วเราก็เงยดูอย่างนี้ เขาจะเป็นแม่เหล็กนะพอเราขีดแล้วมันต้องขึ้นเส้นแบบนี้ตีสิป๊าป๊า <laughs> ป๊าป๊างงทุกคน เฮ้ยนั่นไงเส้นมาแล้วโอ้ ดีด็อกดีด็อกเพิร์ทช่วยป๊าป๊าก่อนเร็วเครื่องบินไม่เครื่องบินไม่เสร็จแล้วงานนี้ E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  F อ่ะไม่ติดไม่ติดทำไมต้องติดต้องมีเส้นขึ้น นั่นแหละ อีกอันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาสร้างบ้านตอนนี้เราสร้างเครื่องบินก่อนเฮ้ยเพิร์ทดูเครื่องบินเพิร์ทดิ เฮ้ยเครื่องบินเสร็จแล้ว นั่นไงขึ้นแล้วเพิร์ท นี่ได้แล้วค่ะคิวเลโก้รวดเร็วมากคิวที่หนึ่ง เปิดฝาเลยโอ้
โอ้รถไฟเหรอ
อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊ากับน้องเพิร์ธช่วยกันต่อนะ ให้เท่ๆเลยนะ นี่น้องเพิร์ธกับป๊ากำลังต่อกัน น้องเพิร์ธคือต่อรถไฟอย่างเดียวเลย ป๊าป๊าต้องเป็นคนต่อรางนะครับทุกคนไอ้น้องเพิร์ธ
คนก่อสร้างแบบไปดูหมุนหัวไปมาได้
เออหมุนหัวไปมาได้ตัวคนก่อสร้างเหรอครับ มาแต่ตอนนี้แม่กับป๊าป๊าน้องเพิร์ธขอตัวไปต่อก่อนนะแล้วจะมาดูว่าจะสำเร็จหรือเปล่า โอ้โหเลโก้ขนส่งของครับโอ้โหสร้างสร้างบ้านเหรอครับอ๋อขนส่งของ ไหนขนของอีกขนของอีก
นี่ อ้าวรถไปวิ่งวน
วิ่งวนมาเลโก้ รถไฟวิ่งวนเลยตกรางแล้วข้างหลัง เดี๋ยววิ่งวนมาเลยครับ
ขบวนหนึ่งวิ่งมาทางนี้
มาแล้ว
วิ่งมาทางนู้นเดี๋ยวชนกัน
โห นี่มีคนนั่งไปด้วยนะ เราขับรถไฟไปรับของด้วยครับป๊าป๊ามีของส่งไหมครับ
มีครับ
อ่ารอก่อนนะครับมีครับมีของส่งครับ
ขนส่งเหรอ
ขนส่งเพิ่มป๊าป๊าขนส่ง ไปได้เลย หมุนหมุนเชือกขึ้นยกขึ้นแล้วไปเอา <laughs> โอเคไปได้เลยครับรถไฟ โอ้โหหมุนเชือกเก็บก่อนครับหมุนเชือกเก็บก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ รางเปลี่ยนรางเปลี่ยนทางโอเคเอาป้าไปชนกันแล้วรถไฟเปลี่ยนทางไปชนกันแล้วเฮ้ยอันนั้นขนส่งสัตว์เหรอ เอารถไฟเปลี่ยนทางนี้แทนจะได้ไม่ชนกัน ไปแล้วคันนู้นไปแล้วเอาละคันนี้ขบวนนี้ขบวนนี้ไปทางไหนโอเค รอดไปนะเกือบชนกัน หูสองอันเลยอ่ะ สองอันคู่กันเลย
เอาเร็วเอารถมา
เอารถไฟมาขนเร็วรถไฟมาขนของเร็วของรอแล้วเนี่ยของมารอแล้ว ไหนรถไฟอยู่ไหนคะเอารถไฟมาขนของเลย
เอาของออกก่อนครับเอาของออกก่อนครับ ของออกไหม จะได้เอามาหรือเปล่า
เอาของออกก่อนครับเอาของออกก่อน เอาหมุนลอกชักลอกขึ้นโอเค เอาอันใหม่ไปใส่เลยครับสีส้ม
ระวัง สีส้มครับ โอ้สูงมากเลย อ่าพอปุ๊บหมุนรอบ
หมุนลอกเก็บด้วยครับ โอ้ยชนเหรอ
โอ้ยผิดทาง
ผิดทาง
โอ้ยวิ่งได้เหรอ
โอ้ยมาตินตกรถอีกแล้ว น้องมาตินตกรถตลอด
เอามาแวะดูสวนสัตว์กันไหมครับ
มาน้องมาตินน้องมาตินดูสัตว์เร็วอ่ะให้น้องมาตินลงมาดูสวนสัตว์ดิ โอ้โหน้องมาตินนี่น้องมาตินจอดจอดจอดชมสัตว์ก่อนมาตินเออมาตินยืนนี่มาตินยืนเออนี่ ไหนมาตินให้โอ้มาตินขี่ไหนขอถ่ายรูปหน่อย โอ้โหมาตินมาตินขี่กวางเหรอมาติน อ่ะเพิร์ดว่าอันเนี้ยมันจะสามารถยกสวนสัตว์เราได้ไหม เฮ้ยแข็งแรงนะเนี่ย โหเครนของเราแข็งแรงมาก ถึงแล้วค่ะ นี่ห้องเรียนการจราจรขั้นพื้นฐานนะคะซึ่งข้างในก็คือจะเป็นการขี่จักรยานขาไถของเด็กๆนะน้องเพิร์ธเข้าไปแต่งตัวรอละเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่าจะเป็นยังไงนะอุปกรณ์ก็คือต้องใส่อุปกรณ์ safety นะคะ ไป เลือกจักรยานเลยครับไหนขอดูหน่อยครับ โอเคมาเลยครับเก่งมาก
นั่งเลยนั่งลงไปนั่งลงไป
นั่งลงไปบนเก้าอี้ลูกนั่งลงไปบนที่นั่งแล้วก็เอออ่ากางขาให้มันไหลลงมา
อ้าวกางขาเลย ไปเลย
ว้าว
ไปเลย
ไปไปไปเพิร์ดไปค่อยๆซิ่งเลยนั่งลงไปบนเบาะบนเบาะลูกอ่ะค่อยๆนั่งเอออย่างนั้นแหละเออเก่งมาก
ไปเลยซิ่งเลย
เซนิดหน่อยเซนิดหน่อย ไปเลยครับที่รัก ไปเลยลูก โอเคขวาก็ได้นะมาทางนี้ก็ได้นะโอเค
ขวาก็ได้นะขวาก็ได้นะ
อ่าเดินมาเลยเดินมาเลยเออ มาเลยเพิ่มมาเลย อ่าไหลลงมาเลยครับ สองตัวด้วยอู้ เก่งมาก ไหวไหมลูก
ไป
ไปไหวก็ไปต่อเลย อ่าไปเลยครับ เก่งมากลงเนินแบบเท่ๆให้ดูหน่อยสิ ไหนมามาเลี้ยวมาเลยครับผม มาเลยมาแม่รออยู่มา
แบบซิ่งซิ่งเลยเหรอ
ซิ่งซิ่งเลยนะไหลลงมาซิ่งซิ่งเลยนะ มาเลยฟู โหซิ่งจริงด้วย เพิร์ทดูที่หน้าจอก่อนได้ครับนู่นเขามีหน้าจออธิบายค่ะ นี่ว่าขยะอะไรเป็นอะไรแบบไหน นี่งั้นเดี๋ยวเราลองมาแยกขยะกันเนาะ พัก อ่า ถูกต้อง ลองดูซิ อ่ะ ทั่วไปถูกไหม อ้าว ไม่ใช่ <laughs> อ่าไหนลองดูซิ ลองดูสีเหลืองซิว่าจะถูกไหม อ่าผิดแสดงว่าขยะทั่วไปถูกแล้วนะคะ อ่ะอ่ะขยะทั่วไปไปขยะทั่วไป เมื่อกี้มันอาจจะไม่ดังไง นี่ ไหนมีอะไรอีกครับ กระดาษทิชชู่ รีไซเคิลสีอะไรครับ อ้าว ไม่ใช่เหรอ แม่ก็ทายผิดเหรอเนี่ย ขยะทั่วไปหรือเปล่า อ่ะลองเลย ว้าว เก่งมาก ขนาดผู้ใหญ่อย่างเรายังแยกผิดเลยนะคะตอนนี้ <laughs> ขวดน้ำนะครับ ถูกต้อง
เหยียดขา
มาเลย
เหยียดขากอดอก กอดอกไว้ ค่อยๆไหลลงไป
มาเลยครับ วู้ มาแล้ว เก่งมากเลย กล้าแล้ว เอาอีกไหม พอกล้าแล้วสนุกไหม
สนุก
ไป อีกรอบนึงเลย จัดไป เจอลิงครับ เจอลิงครับ ทุกคน เห็นลิงไหมครับ ลิงกำลังปีนขึ้นไปบันไดแล้วครับ ว้าว อุ้ยแรงมากรอบนี้ <laughs> เก่งลงมาเลยแบบว่า
อย่าลืมกดติดตามช่อง Perthplay2learn กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ